ฝากกดติดตามช่องสำรองเจมี่กันด้วยนะ และช่องไลฟ์สดใต้คอมเมนต์
ก็สามารถกดลิงก์ได้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะเพื่อนๆเพียงทำกิจกรรมพลังแชร์ก็รับโค้ดเครดิตฟรีกันไปเลยนะคะ เออ นี่ปังไม่ไหว super mega win ไป ห้าพันแปดร้อยสามสิบห้า บาทนะจ๊ะ super mega win กันไปค่ะ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรไปเรียกพ่อแม่มึงมาดูด้วยอีดอก
สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วกับเจมี่การ่อยนะคะ วันนี้เราก็ เอ้า เอ้ย อะไรวะเนี่ยค้างโอ้โห แต่เข้ามาแล้วได้ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ อาจจะเล่นต่อไว้จากครั้งที่แล้ว โอ้โห bet หนึ่งบาทใครเล่นไว้วะ <laughs> ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจมี่การ่อยด้วยนะ เราจะไม่ออกนะคะ เราจะเล่นต่อกันไปเลย เพราะว่านี่คือแตกแล้วที่แท้ถู <laughs> ไปเรื่อยๆ
可以看到你的牌了哦。
ขอ bet สี่สิบห้าสิบไปเลยอีดอก เออ มันกำลังแตกกำลังแจกเข้ามาถึงก็อาจจะมีบงมีบักอะไรกันสักนิดหนึ่งนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะอุ้ยโอ้โห ห้าพันห้าพันแม่เจ้า มึง bet ห้าสิบฟาดไปห้าพันเป็นไงอะเป็นไงอะก็เป็นยังไงก็มาสิจ้า <laughs> บวกกันไปจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจมี่การ่อยกันด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากตามอยากได้แบบนี้ก็สามารถกดลิงก์ได้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะเพื่อนๆ เพียงทำกิจกรรมพลังแชร์ก็รับโค้ดเครดิตฟรีกันไปเลยนะคะ เออ นี่ปังไม่ไหว super mega win ไป ห้าพันแปดร้อยสามสิบห้า บาทนะจ๊ะ super mega win กันไปค่ะ เลิศเลิศกันไปก่อนจังหวะนี้ เออ bet ห้าสิบคงจะยังไม่พอนะ คงไม่ทัน เออ ไม่เกี่ยวอันนี้ร้องเพลงนะคะ เพิ่ม bet กันหน่อย bet หนึ่งร้อยไป แตกดีขนาดนี้ แตกดีขนาดนี้ หลักหมื่นก็เขาต้องเข้ากูแล้วแหละ ขอแตกอีกสักนิดหนึ่ง ขออีกสักนิดหนึ่ง เบาๆกรุบๆไป แตกให้เขารู้จักแตกให้เด็กมันดู อุ้ย ได้ไปอีก สองพัน ได้อีกหรือเปล่า นี่ บวกไปขอหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้น เสียงเหรียญตกที่คุณเคยแล้วอีฉันชอบมาก สองพันสามสิบเก้า บาทจ้า ชอบเลิศสุดอะไรสุดนะคะ เออ อ่ะ ต่อกันไปเบ็ดหนึ่งร้อยบาท ขอหนึ่งหมื่น อ่าสามร้อยมาสามร้อยมาวายมาอีกสวยจังหวะนี้แปดร้อยไปได้อีกหรือเปล่าได้อีกพันห้าหนึ่งหมื่นบาทจัดกันไปแล้วรับกันไปอีกแล้วจ้าเลิศเลิศกันไปสามารถตามกันได้เลยลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ บวกกันไป สองพันสามร้อย อีกสิบบาทค่ะ โอ้โห สรวนสรวนเลยกู ไปหนึ่งหมื่นก็กรุบกรุบกันไปนะคะสำหรับวันนี้ ถอนใจอีดอกทองไม่มีอะไรมากสไตล์กูนะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้จะมาเล่นเกมอะไรให้ดูอีกก็กดติดตามกันไว้ได้เลย บ๊ายบาย